สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สายรุ้งอีกแล้วนะคะ จากห้างหุ้นส่วนขวัญใจการเกษตรค่ะ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์ yanmar มือหนึ่งและมือสองในเขตจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะลุงจะพาชมรถแทรกเตอร์นะคะ รุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ ขนาดแรงม้า สามสิบเก้า แรงม้าค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ทางช่างนะคะได้ทำการปรับสภาพนะคะ built-in ให้เรียบร้อยค่ะ ใบมีดดันดินเราทำสีให้ใหม่นะคะลูกค้า ส่วนยางล้อหน้าค่ะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ ค่ะ รถมือสองสภาพมือหนึ่งเลยนะคะลูกค้า ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ใบมีดดันดินผานพรวนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เงินสดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจจะออกรถแทรกเตอร์นะคะ จะออกเป็นเงินสดผ่านธกสได้ทุกสาขาใกล้บ้านนะคะ หรือจะเข้าไฟแนนซ์เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ สอบถามมาหาลุงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สี่ สาม สี่ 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 ค่ะ